ค่ะ ดูวิวสวยๆ ดูวิวสวยๆด้วยพี่น้องพามาชมวิว ทางไปบ้านใหม่ สันติจ้าข้างทาง ข้างทาง ไม้ข้างทาง เออ ทางโค้ง มีต้นไม้ข้างทางด้วย ทางโค้ง ขวาขวา เลี้ยวขวา เออ วิวข้างทางพี่น้อง
โอ้
ฮะ โอ้นี่ก็วิวข้างทางเนาะตรงลงต้นไม้ นี่ ตากับยายจะไปเที่ยวบ้านใหม่สันติจ้า นี่ดูวิวสวยๆ
เนี่ยโอ้ต้นไม้งามแท้เนี่ย
ต้นไม้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยข้างทางเห็นไหม
เออ ข้างหลังเลย
เออนี่สังล้างเลยเนี่ยนี่ป่า ป่าอย่างป่ายูคา ทางโค้งทางหน้าทางโค้งจ้า ไปเรื่อยๆมีแต่ต้นไม้วิวสวยๆเนาะ เบิ่ง โอ้ยต้นไม้ข้างทาง ทางลาดยาง ไปทางพูด
นี่ต้นสัก
วิว สวยๆนี่สวนสักจ้ะ อ้าว ข้างหน้ามีโค้ง ต้น ต้นไม้ข้างทางสวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ต้นจบกอันนี้ต้นจบก มองเห็นปลาย โอ้อันนี้รถไป <laughs> ว้ายแซงไปแล้ว อันนี้ป่า
แซงมันก็มาแซงเอาตัว
ป่าบ้านใหม่จ้ะสวนป่า สวนป่าธรรมชาติ นี่ โอ้ย สวนป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่ ใกล้จะถึงวัด บ้านใหม่สันติแล้วไปดู ข้างทาง ชมบรรยากาศข้างทางด้วยพี่น้อง นี่ มีแต่ป่า
โอ้สวยจัง
ข้างทาง นี่ทางเข้าวัดบ้านใหม่สันติละจ้า นี่นี่จะมีทางโค้งอีก
บ้านอยู่ท้า
เออ สวนป่า ถึงประตูเข้าวัดแล้ว จะลงมอบัดนี้ จะลงมอบัดนี้ อ่านประตูเข้าวัดนี่จ้ะ นี่ทางงอลงไปแล้วพี่น้อง อู้นอันนี้ประตูเข้าวัดจ้าวัดบ้านใหม่สันติ นี่จ้า อ่าลงไปเรื่อยไปแล้วโอ้รถแซงไปแล้ว อันนี้ปลาสักจ้า
โอ้เปียกเปียก
ปลาสักข้างทาง
ปลาของเปียกงามจ้ะ
โอ้นี่นี่วัด อันนี้วัดบ้านใหม่จ้ะนี่เนี่ย สวนป่าเนี่ยวัด วัดบ้านใหม่สันติพี่น้อง งามบ่ นี่แหละ วัดเพิ่นอยู่ในป่าเนาะในเขา นี่วัดใหม่สันติ นี่ นี่บ้านใหม่ วัดใหม่สันติจ้า นี่ทางเข้าวัดพี่น้อง งามเนาะนี่ ใหม่สันตินี่ป้าย ไปข้างหน้า โอ้วิวสวยๆเบิ่งวิวงามๆข้างทางเนาะจ้า ข้างหน้าจะมีโค้งอีก เออ จะมีโค้งอีก อันนี้ เลยวัดมาแล้วจะเข้าบ้านใหม่สันติแล้วจ้า ทางโค้งอีกแล้ว โค้งหักศอก เลี้ยวซ้าย อ่าคอยดูด้วยโค้งหักศอกด้วยแหละตรงนี้พี่น้อง นี่ข้างทาง นี่ เลี้ยวซ้ายพูนโค้งไปพูนเพิ่งไปเลย โค้งหักศอกเลยเด้พูนเอ้ยนี่ บรรยากาศข้างทางพี่น้อง บรรยากาศข้างทางเด้อ ประตูหลังวัด เอ๊ะ คนละขับ ตาเป็นผู้คนละขับยายเป็นผู้ อ่ะ นี่ นี่ป่าข้างทางอีกพี่น้อง นี่ข้างวัดทำไมเขาได้นี่ เออมีเขาด้วย ข้างล่างก็มีสวนมัน นี่ นี่ทาง ที่มาแล้วนี่ข้างหลัง โอ้วิววิวสวยจังเลย นี่ จะถึงโรงเรียนบ้านใหม่สันติแล้วนะจ๊ะ นี่ข้างทางนี่โรงเรียนบ้านใหม่สันติจ้าอยู่ข้างหน้า อันนี้ อันนี้โรงเรียนบ้านใหม่สันติจ้า เบิ่งพี่น้อง ภาษีเนาะ ดูนะ บ้านใหม่สันติโอ้ดอกไม้งามแท้คุณ
โอ้แม่นเห็นหน้าตา
โอ้วิวทาง โอ้เขา โอ้ โรงเรียนบ้านใหม่สันติจ้า สวยๆ ข้างหน้ามีรถไถ <laughs> อุ้ยเขาตากข้าวพี่น้องเขาตากข้าว
ไม่มีถอน
โอ้นอันนี้ถึงบ้านใหม่สันติแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว ป่าข้างทางจ้า ถึงโขดหินแล้วพี่น้อง
โอ้ นี่งามจ้ะ
โอ้ ศาลเจ้าพ่อบุญลือนี่ถึงบ้านใหม่สันตินี่ หิน อันนี้หินจ้ะ หินก้อนใหญ่ <laughs> นี่ นี่หิน หินใหญ่ นี่โขดหินจ้ะ เข้าบ้านใหม่สันติแล้ว
เอาพอละ